ไปดูที่ร้อยเอ็ดอันนี้เขาบอกว่ามีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ คือเมาขับรถไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยเอาไงดีจอดรถเลยแล้วก็ลงจากรถมานอนหลับอยู่ตรงริมกำแพงนะครับ พอถามว่าทำไมมานอนแบบนี้บอกไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
นี่นะฮะ โดยคลิปนี้ครับเขาบอกว่ามีหนุ่มคนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นและก็เสื้อกล้ามสีดำจอดรถเก๋งอยู่ข้างตลาด
โอ้โฮ
และนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ ลงมานอนอยู่บริเวณข้างกำแพงวัด
หยกคิดว่าเขาจอดรถริมกำแพงแล้วนอนอยู่ในรถที่อยู่ริมกำแพง
ครับ อันนี้นอนแบบ
ริมกำแพงจริงๆ
สภาพการนอนท่านี้นี่เขาเรียกว่าภาพตัดหรือเปล่าเนี่ยหมดสภาพแล้วนะ
อ๋อ แต่จอดรถตรงอยู่นะคะพี่
จอดรถนะครับนี่ฮะชาวบ้านก็ไปปลุกไม่ตื่นอีกนะฮะ ก็เลยไม่รู้เป็นใครมาจากไหนเนี่ยถ่ายคลิปซะเลยเพื่อจะไปโพสต์ตามหาญาตินะครับนี่นะฮะ
อืม
อย่างน้อยก็ยังเนี่ย ไม่ยอมขับรถนะยังจอดนอนนะก็ยังดี ผู้สื่อข่าวก็ไปที่จุดเกิดเหตุที่ตลาดหายโศกกลางเมืองร้อยเอ็ด คนที่ถ่ายคลิปชื่อนายอนันต์เวียงอินบอกว่ามาเปิดร้านตอนเช้าประมาณ6 โมงเห็นรถเก๋งสีขาวจอดติดเครื่องอยู่แต่ไม่เจอคนก็เลยออกเดินหาพบว่าคนขับนะมานอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นฟุตบาทโอ้โหสภาพการนอน ดูทีแรกแวบแรกเลยนึกว่าตายแล้วโอ้โหนี่ตายแน่นะฮะแต่ยังไม่ตายครับคุณผู้ชมฮะก็เลยชวนชาวบ้านเนี่ยไปร่วมกันตรวจสอบพบว่ายังมีลมหายใจอยู่แต่ปลุกไม่ตื่นกลิ่นเหล้าเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วนะครับ
อืม
เชื่อว่าคงจะเมาจนกระทั่งขับรถไม่ไหวก็เลยจอดรถนอนแต่รถก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้ดับเครื่อง นะชาวบ้านก็ช่วยกันสังเกตการเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขโมยของในรถ จนกระทั่งปล่อยให้นอนอยู่กระทั่งบ่าย 4 โมง คาดว่าน่าจะ ส่างเมาละคนขับก็ลุกขึ้นแล้วก็ขับรถกลับไปต่อมาผู้สื่อข่าวตามสืบจนทราบว่าหนุ่มคนดังกล่าวชื่อนายธนศักดิ์หรือชื่อเล่นชื่อเต้ยมีอาชีพเป็นนักร้องอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองร้อยเอ็ดก็ไปตามหาเต้ยครับ
พอไปถึงตลาดปุ๊บแล้วก็ไปนั่งดื่มกับรุ่นพี่
นี่นะฮะ เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้ไปทำงานยังแต่งตัวอยู่ในชุดเดิมเนี่ยเพิ่งจะส่างเมานะบอกวันนี้หยุดแล้วไม่ได้ทำงานแล้ว
ดื่มรุ่นพี่ที่ตลาด พอดื่มเสร็จปุ๊บ เมา เกิดอาการเมาครับเมาแบบเมา
เต้ยก็เล่าให้ฟังบอกคืนวันที่
เมามากเลย
16 เมษายน
พอเสร็จ จะขึ้นรถ
เลิกงานจากร้านอาหารตอนตี 2ขับรถมาที่ตลาดหายโศกเพื่อซื้อกับข้าวที่ตลาดปรากฏว่า
เดินกลับ สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ
มาเจอเพื่อนในตลาดเพื่อนชวนกินเหล้า ก็กินกันจนสว่างเลยนะครับเมาครับจากนั้นเพื่อนก็เดินมาส่งที่รถนะฮะ แม่ดูเพื่อนแทนที่จะแบบพา กลับนะมาส่งถึงแค่ที่รถแล้วก็กลับนะครับปรากฏเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยผมก็ขึ้นมาในรถสตาร์ทรถ ยังไม่ได้ขับนะสตาร์ทรถว่าจะไปไม่ไหวอ่ะมันเมาหนักเลยก็เลยคิดว่านอนก่อนนอนพักก่อนเดี๋ยวส่างเมาเดี๋ยวค่อยกลับปรากฏว่านะฮะ
พอไปถึงตลาดปุ๊บแล้วก็ไปนั่งดื่ม
ไม่รู้ยังไงเนี่ยภาพมันตัดเลยนะครับมาอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นเอาเดี๋ยวลองฟังเต้ยหน่อยชื่อจริงชื่อธนศักดิ์นะฮะตอนนี้ส่างเมาแล้ว
ก็ดื่มที่ ตลาด พอดื่มเสร็จปุ๊บ เมาเกิดอาการเมาครับเมาแบบเมาพอไปถึงตลาดปุ๊บแล้วก็ไปนั่งดื่มกับรุ่นพี่ ได้ดื่มที่ตลาดครับพอดื่มเสร็จปุ๊บ เมาเกิดอาการเมาครับเมาแบบเมาเมามากเลย พอเสร็จปุ๊บจะขึ้นรถ ภาพตัด <laughs> เดินกลับจะขึ้นรถ สตาร์ทเสร็จปุ๊บแอลกอฮอล์ตีแล้วก็เลย ไปอาเจียนอยู่ข้างๆตรงที่นอนนั่นแหละครับ ก็เลยไม่ได้ขับรถเลย ครับใช่ครับแล้วก็ดีที่ว่าตัวเองเป็น เมาไม่ขับด้วย ใช่ครับก็ไม่รู้ว่าถ้าฝืนที่จะขับรถไปไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง พอไปถึงตลาดปุ๊บแล้วก็ไปนั่ง
เอาเข้าจริงเนี่ยเต้ยก็ทำท่าว่าจะขับรถกลับแล้วแหละแต่สภาพคือไม่ไหวแล้วก็เกิดอาการเขาเรียกจะอาเจียน
ค่ะ
ก็เลย ออกจากรถไปอาเจียน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนภาพมันตัดไง
อืม
ในระหว่างอาเจียนเนี่ยภาพตัดแล้วก็นอนอยู่นอกรถเนี่ย
อยู่ ซอกกำแพงเลย
อยู่ในสภาพที่คนนึกว่าตายไปแล้วแต่ยังไม่ตายนะฮะ
แต่ที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ปกติผมก็เป็นคนที่เมาไม่ขับอยู่แล้ว
ครับ
หรือเอาจริงๆขับไม่ไหวแล้วคะ <laughs> สภาพวันล่าสุดเนี่ยคือไม่ไหวแล้วหรือเปล่านะ
นี่นะฮะคือยังไม่ทันได้เข้าเกียร์ก็ตัดไปแล้วภาพมันตัดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะเพราะถ้าเต้ยแบบถอยรถออกมาแล้วขับไปได้สักหน่อยเนี่ยผมว่าไม่ไหวนะฮะ
ค่ะ
อาจจะไปชนอะไรก็ได้